สวัสดีครับทุกคนนี้เราจะมาอ่านเรื่องวงกตกันนะครับผมเป็นตอนที่ 73 ถึง 74 นะครับผมเป็นตอนป้านกขมิ้นนะครับผมเป็นตอนต้นถึงตอนจบนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านกันเลยนะครับผม ไงวงกต ไม่เจอกันนะ ไม่เจอกันนานเลยนะพวก ก็นายไม่ไปโรงเรียนมาตั้งเดือนกว่าแล้วนี่ เขาลือกันว่านายไปไถตังคนอื่นจนโดนพักการเรียน นั่นห่อผ้าอะไรน่ะ หามขึ้นมาก็ดี มากับฉันหน่อยสิ มีอะไรสนุกสนุกให้ดู สนุกจริงๆเหรอ ไม่หลอกแกไปไถตังหรอก นายรู้จักป้านกขมิ้นไหม ใช่ป้าเพี้ยนๆที่ชอบเข็นรถเข็นเด็กหรือเปล่า ใช่ ใช่แล้ว ยายป้าที่ชอบมาปนเปื้อนแถวโรงเรียนนั่นแหละ ว่ากันว่าสมัยก่อนป้าแกเคยมีลูก แต่ลูกแกตายไปแล้ว จากนั้นแกเลยเอาแต่เข็นรถเข็นเด็กแล้วก็มโนว่าลูกยังอยู่ เอาแต่ร้องเพลงกล่อมเด็กนกขมิ้น คนเลยเรียกแกว่าป้านกขมิ้น วันก่อนฉันเจอยาย ป้านั่นตรงที่ร้างๆในซอย เอ๋เอ๋ นกน้อยขมิ้นเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ <coughs> กูไม่อยากอ่าน กูไม่อยากร้องไห้ ค่ำแล้วจะนอน ที่ตรงไหน จะนอนไหนก็นอนได้ สุมทุ่มพุ่มไม้ก็เคยนอน หลงหัวชิบ ลมพระพายชัยพันมาอ่อนๆ เจ้าเคยจรมาล้าง ล้างเอ๋ย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ หึเงียบแล้ว หนูอย่าสูบเลย เป็นเด็กเป็นเล็กมาทำแบบนี้ มันไม่ดีนะ อะไรของแกวะไอ้ยายป้า ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ปึกฮู้ ต่อยเลยเหรอ นายทำร้ายเธอแค่เพราะเธอเตือนนายแค่นั้นเหรอ ก็เปล่าหรอก จริงๆฉันเกลียดอีป้านี่มานานแล้ว ยายนี่ทำให้ฉันนึกถึงแม่ แม่ทิ้งฉันไปตั้งแต่เกิด ไม่เคยสั่งสอนอะไรฉันเลยสักครั้ง ฉันถึงโคตรเกลียด แม่ที่ทำไปรักลูกนักหนา อย่า อย่าทำลูกฉัน อย่าทำลูกฉัน แต่ยายนี่ก็เอาแต่กอดตุ๊กตาไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แกคิดว่าตุ๊กตาเป็นลูกหรือไง เอาคืนมา ดีละ นึกอะไรสนุกสนุกแล้ว สนุกสนุกสนุกออกแล้ว ตุ๊กตานี่ลูกแกงั้นสิ แกต้องไปขโมยเงินมาให้ฉันอีก3 วันข้างหน้าไม่งั้นลูกแกตาย นายลักพาตัวตุ๊กตาจากคนบ้ายังไม่พอ ยังใช้เขาไปขโมยเงินคนอื่นอีกหรือ ไร้กาจ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเงินอ่ะฉันไม่จริงจังหรอก แค่อยากรู้ว่ามันจะรักลูกแค่ไหน ถ้ามันยังกลับมาอีกฉันจะจัดการให้เข็ดเลย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ้ย ค่ำแล้วจะนอนที่ หึกล้ามานะ เฮ้ย เอาเงินมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีแกเจ็บ ฮึวิ่ง แห่ งับ เว้ออะไรวะเนี่ย ฉันเห็นสิ่งที่แกทำในวันนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว ก็คิดนะว่า บ้านเมืองนี้มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ พอดีฉันไปเจอผีอยู่ตัวหนึ่ง คิดว่าหมอจะให้ป้าไว้คุ้มครองตัวเองได้พอดี เตรียมวิ่งกันเถอะพวก ไม่งั้นคราวนี้แกได้เจ็บตัวแน่ ก็ งั้นเราจะไปเริ่มอ่านตอนที่ 74 กันเลยนะครับผม จ้า เอ้ย ว้าใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ตึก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  นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้ รถเข็นนี้ ก็คือเดวิลอะไรวะ กวนได้คิดเดวิล อะไรวะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเว้ย มันคือคมเขี้ยวที่ซ่อนไว้ในรถเข็นเพื่อปกป้องใครมาทำร้ายทำอันตรายเด็กในรถ แต่ก็ทำให้เด็ก โอ้ แต่ก็ทำให้รถเข็นเด็กมีชีวิตแถมดุด้วย เดี๋ยวแถมดุร้ายด้วย คนที่จะควบคุมมันได้คงมี แค่ป้าขมิ้นนะ โอ้ แห่ ว้ากงับ อากตึง แบบ เอาลูกฉันคืนมาเถอะ ขอลูกฉันคืน ฉันว่านายคืนลูกเธอไปดีกว่านะ เรื่องมันจะได้จบไปสักที หน่อย อยากได้ก็เอาไปเลย ฟึบ พาง อ้าว ลูกแม่ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ คิดจะคืนให้แต่แรกแล้ว เพราะฉันเกลียดแม่ที่สุด ความรักของแม่ ที่มีต่อลูกคืออะไรฉันไม่เข้าใจ ที่ฉันมีก็แค่แม่ที่ทิ้งฉันไปเท่านั้น อยากฆ่าก็เอาเลย ไม่กลัวหรอกเฟ้ย ไร้กาจ ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินความบ้าของเด็กที่แม่ไม่สั่งสอนไว้ต่ำไป งั้นก็ไม่จำเป็นต้องคุยด้วยแล้ว แฮ่ ทำไมถึงหยุด อย่าบอกนะ นี่เธอสงสารเขาเพราะเขาไม่มีแม่งั้นเหรอ ทั้งที่เขาฆ่า ลูกของเธอ ก็ยังจะไว้ชีวิตของเขาเหรอ งั้นเหรอ ก็เคยได้ยินว่าจิตใจของมนุษย์นั้นซับซ้อน แต่นี่มันเกินกว่าที่ฉันคาดไว้มากจริง กึก ดีใจด้วย นั่นได้ นายรอดแล้ว เรารอด ถึงจะงงๆ แต่ก็ดีแล้ว ไว้ฉันจะกลับมาเอาคืนพวกแกให้สาสม ขวับ พวกแกไม่ตายดีแน่ แห่ แห่ อะไร นั่นแก เย่เขี้ยวทำไม เธอไม่ฆ่า แต่ไม่ได้บอกจะ ปล่อยแกไป ก็แกฆ่าลูกเธอไปแล้วนี่ เหือก สิ่งที่เธอต้องการต่อจากนี้ ฉันว่ามัน happy ending ดีนะ ฮะฮะ เฮ้ย อา ชัวชัว คุณผู้ชมคะ ขณะนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะ นี่คือซอยที่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น แชะ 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 ชิ้นส่วน แขนขาที่กระจายอยู่นี่ไม่ผิดแน่ นี่คือคดีฆ่าหันศพค่ะ กูว่าน่าใจเด็กคนนั้นน่ะ วีด ยายจ้าวงกตดูอะไรอยู่ ทำอะไรหน่อยสิ พี่สาวแมงมุม เด็กคนหนึ่งที่เกิดมาไม่มีแม่ กับแม่ที่สูญเสียลูกไป ถ้าต่างฝ่ายต่างเติมกันได้มันก็ดีสินะ แหงอยู่แล้ว อือฮึ นั่นสินะ ถ้างั้นฉัน ก็ทำถูกต้องแล้ว เอียดเอียด เจ้านกขมิ้น เหลืองอ่อนเอ้ย เอียดเอียด ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน อีดเอียด อ้าว เรียบร้อย พิการ เธอเป็นลูกมันด้วย จะนอนไหนก็นอนได้ มุมซุบพุ่มไม้ก็เคยนอน ลมพระพายชัยพัดมาอ่อนๆ เจ้าเคยจรมานอนรังเอย เดวิล เดวิลเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวแหลมตาละลาย5ดาว 6ดาวอยู่ไหนครับ ไอเนี่ย6ดาว ผีเขียนเร่งที่รวมร่างเข้ากับ รถเข็นเด็กมีฟันที่แหลมคม สามารถกระชากชิ้นส่วนของมนุษย์ให้ขาดกระจุยได้จากการกัดเพียงครั้งเดียว ออกจาก ควบคุมความดุร้ายได้ยากอยู่ซะหน่อย แต่จะไม่เป็นอันตรายกับเด็กที่อยู่ในรถ ก็จบแล้วนะครับผมกับตอนที่ 73 กับ 74 นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม